มันเสียงดังเฮ้ย
เสียงดังก็บ่เป็นหยังหรอก
กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อวันนี้บ๊อบบี้สิลงเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มีแม่น้องอันมาเกี่ยวข้าวเนาะมาเกี่ยวข้าวซอย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องอันมาแต่ไทย
จักปีแต่จะว่าเกี่ยวข้าว
จักปีเดียวบ่ได้เกี่ยวข้าว
บ่ได้เกี่ยวข้าวกา ว่า20 กว่าปีพู้นแล้ว
20 ปีเด้อเนาะ
20 ปีที่เราบ่ได้เกี่ยว
สวัสด
สบายดีพี่น้อง
ี
ข้าวข้าวดม
เกี่ยวเขาล่มก่อนมัน
เกี่ยว
เออให้ได้ให้ได้
เรียกให้ฉัน
โอ้ปะ
บ่ได้เกี่ยวได้ปีเลยแล้วกัน
บ่ได้
แล้วสิเกี่ยวเป็นจังว่าเด้
เป็น
ได้ไหน
น้อยๆลงได้อยู่บ่
แม่ มาเอมี่ก็สมสาเขต
กุ๊บไผ่คือกันนะคะ
เอามาเบิ่งสิ
เดี๋ยวนะใส่พ่อพี่น้องเบิ่ง
<laughs>
สบายดีเด้อพ่อพี่น้องเมื่อคืนเดี๋ยวเขาได้ตีมันบับ สมมึงกูได้ตีแล้วกูจับใหม่กูสิได้ตีมันแลนเอาไปซะ นี่ กุ๊บ
กรุ๊ปกับ
มามันกัดเนาะ
มากัดกรุ๊ปกันนะข้าวกับข้าวดมพ่อพี่น้องเอ้ย
มันฝนตกเนาะเขามันก็เลยลม
มึงแน่ตีผม ข้าวกับข้าวหน้าตีนบะนักกับพ่อนา
เออเขางามได้พ่อพี่น้องหน้าตีนบาทเนาะขอยอยากได้หน้าตีนบาทคือเขาเจ้าเด้ ไก่เฮือนเอาบ๊อบตื่นมาลงโลดแล้วกะ เขางามอีกเวลาฝนตกเนาะพ่อพี่น้อง น้ำมันสิสะฝุ่นมาแต่บาทเนาะโดเนาะ
น้ำขี้ซอกขี้ซีกน้ำ
เออ
ล่างทอกล่างถ้วย
โอ้ย
เยอะแยะ
มันจะแพ้
แล้วตัดได้เข่าตัวนี้
ที่ได้เด้โอ้ยเกี่ยวขึ้นก็นะ
เฮ้า ไก่ได้ขออยากได้ซ้ำหน้าอันไหนเดิม
ตีหัวบ่นี่
หูบ่จักคือกันหัวบ่จักแหละ
เกี่ยวมันขึ้นก็นะที่ได้มัน
มึงแน่เขามันอันนี้เนาะพ่อพี่น้องเขาตัดมันอันนี้
ที่จะเธอขึ้นต่อเพื่อ
เอาขึ้นซะเถอะนะ
ขึ้นขั้นแท้เขาบ่หู
บ่
ตรงข้างให้มันข้างต่อมา
นุ่งวานแล้วตัดบะเนี่ยโอ้
คือห่างแต่ต่อมันสิห่างบ่นี่
มันบ่ข้างนะ
มันมองขังนะผมเขาลำหะ
เออมันห่างนี่
ต้องเอาขึ้นข้างหน้าอันเนี้ย
เนี่ย ข้างเดียวขึ้นข้างหน้าอันตัว
เขาแช่น้ำอ้า
เขาแช่น้ำเฮ้ยแต่งั้นมาแล้วเป่งออกได้นี่
โอ้ยเอาขึ้นก่อนเนาะจังเกี่ยวเขาปะ
อืม
ขึ้นน้ำเกี่ยวน้ำแล้ว
เกี่ยวก็แม่งจะเอาขึ้นมาได้จังไหน
ห่วยเอาขึ้นมันก็เสด็จน้ำไว้เพื่อเฮาเกี่ยวตัวใหม่มันก็ว่างลงใหม่ก็ยังดีตัวนี้มันแซ่แหละ
แต่
อีโดเพราะว่าอย่าปอกมาเสิร์ฟเขามันสิมาจับกอกมันจะขอยไปเสิร์ฟ ไอคิว200นี่อีโด หลายวันทันปีว่าเป็นตากล่องเพราะว่าข้ามาเสิร์ฟเขามันสิมาจับกอก ไอคิว200นะมึง
<laughs> หมดจากไอคิวกูยังสูง
เอามาเกี่ยวฮะกูจะว่าพันสิมาอีหยังสิมาจับกล่องก็พอ สาดเลย
โอ้ย ยันว่าจะอยากซื้อเนาะว่านี่จะบ่ได้เกี่ยวจะบ่ได้เกี่ยวได้มื้อนะปี
เขาไม่ได้เกี่ยวเขาไม่ได้เกี่ยวเขาก็มาซอยเขาเด้อของมันนะฮะ
มื้อนี้น้องอันไปโรงเรียนเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสเพิ่นเริ่มบ่ได้ไปเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นบ่ได้มา
เออ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะมาเนาะ
มื้ออื่นก็มาได้นะ
เออมื้ออื่น
เอากระดุมบานตัด
มันอันนี้เนาะโลเนาะ
ดบ
มันข่าวตัดมันขางขนาดบ่อยู่ได้ต่อเพื่องมันบ่คือต่อเพื่องเขาเกี่ยวเนาะ
แม่นมันห่าง
มันห่าง
มันห่างพร้อมพวกเจ้า ดำห่างแห้งหลาย
เฮาลำห่างนี่มันก็ต่อเพื่องมันก็บ่หลาย
เออมันบ่มีตัวเพื่อ
เอ้ารามห้าเขาก็ได้เข่าด้วยซะนะ
ได้เข่าบ่ เออแม่นอยู่ลำห่างมันก็ได้เข่าเพราะว่าหน้างามเนาะ
ลำที่ได้กลาง ลำทีมันมีแต่อันไหนมัน
เพราะว่าหน้างามเฮาลำ
ปีใหม่บ่ได้เกี่ยวเขาสองมือเลย
โดยขอออกมาหน้าขอกันเกี่ยวใส่พวกอีเมียว
เพิ่นออกมานะ
โลกูสิเบาเด้อ
เนี่ย
ออกมาหน้าพวกอีทำอีเมียวเขาถือกันเขาเบาม่วนม่วนเด้อ
มึงคือเอิ้นตะกุยโลกซื้อกุยบอบ
บ่
มึงก็ยังว่าบ่ม่วน
เขาเป็นเอื้อยเป็นน้องกันเอื้อยเขาหาใส่น้องไปปุบปับปุบปับโล
บุย
มันกูใส่มึงคือบ่ไปวะอันนี้นี่กูขอถามมึงแหน่
เอ้า น้องเขาใส่เอื้อยเอื้อยก็ไปคือกันคันเอื้อยไปน้องก็สิไปอยู่ดอกอันนี้เอื้อยก็บ่ไป
เดี๋ยวว่าเบานะโด
เอ้า
เขาหาใส่กันง่ายง่ายก็ว่าป๊อดอยากให้อีโดออกมาเด้ เขาหันจ้าความเฮ็ดเบียกเก่งเก่งดูดูได้โดงเนี่ย กูว่าโอ๊ยพวกเฮากะอันนี้กันอยู่แต่ว่าอันนี้เนาะพวกเฮากะบ่ได้ผิดกันดอกแต่ว่าเคยเว้าจังซี่เนาะ
ใส่เอ้ยใส่ซะปีใหม่ก็บ่ได้ได้ใส่จ้ะ
เดี๋ยวสิมาเว้าเนาะนางดู
อย่าบ่ได้ดอกมันนี่
เดี๋ยวปีใหม่มาค้นพรเขาซอยกันกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเผาแล้วแล้วก็เผาลงไปเกี่ยวเนาะตอนนี้มันก็เริ่มแดดออกมาแล้ว
ให้ เกี่ยวอยู่นี่แหละเพราะว่าแหลมมันดุ
เฮาก็สิเกี่ยวอยู่นี่แหละแต่ว่าสิเผามาค้นพรเขาขึ้นซอยกัน
อยู่หัวหน้าฮะ อันนั้นบ่ได้ขอบ่ได้
แม่นแม่น
ไป นี่เนาะเสิร์ฟพรเขาแล้วเลย ลุงบ้านเราเฮ็ดเสร็จมัน แล้วตัด
บ่ต้องว่างอย่าง
พอแล้วเบื้องน่ะ
เรื่องนั้นน่ะบ่ได้ปีนนะ ปีนแน่กะ
คนเต็มให้หน้ามัน <laughs> มีแต่น้อยๆบ่ได้มา
อะไรบ่ปี้
อิหยัง
น้อยๆบ่สบายนะสบายดี
น้อยเป็นหยัง
น้อยๆก็เป็นไตหั้นเด้
โอ้
เจ็บหลังปวดหลัง
สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดแต่ไหนเนาะ เพราะว่าน้อยๆบ่สบาย
ปวดหลังแห้งเข้ามา
ยังอีกให้หนึ่งให้นะ
นักไปขีดอ่ะ มึงแน่สิบ่ให้มันดงจะได้พี่น้องเอ้ย
ต่อเพื่อห่างขึ้นมา
ความห่าง เพิ่นคิดว่าหน้าเพิ่นงามแล้วเนาะเพิ่นมั่นใจตัวเองขนาด
มันก็งามอยู่ไอ้บ้าน
โอ้
พาวแล้ว
ย
ให้นี่
บอกให้มันเป็นเด้อซื้อเด้อเขาเด้อเด้อ
ให้นี่ให้ไอดอนไอดอนกระดำให้นี่ก็มันสิห่าง
ไผว่าดำ มีบ๊อบบี้เด้อกะ
บ่นาบ่ได้มีคอยได้ให้นี่
สิงโดย
สิงโตยแล้วก็ไอดอนให้นี่นี่
ดอน
สองให้ ยังเบื่อ สาดเมื่อย
ข้าวเขาเดี๋ยวแห้งเมื่อยกูเกี่ยวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันยากอะดี
เออนะเนี่ยซ่าเกี่ยวเขาเนี่ย
ยากกว่า เกี่ยวผู้ได้เด้อ
เนี่ยก็แนวอื่นเห็นไหมเนาะ
นี่ให้นี่นั่ง
ให้นี่บ่ได้ให้นี่ ให้นี่บ่ได้เป็นไรเดี๋ยวขอไปซื้อเขาก่อน
ให้นี่น้อยหนึ่งกูโอเค
ไอ้พี่เบิ่งหน้าเพื่อนเป็นหยังนี่อั่น
แม่น้องอันเนาะมากอะมางานแดดก็เจอเด้อเนาะ เจอพรเจอพรเขา
ตอนรับน้องใหม่เห็นปะ
ตอนดับพันแน่
อีว่าเราตัดไว้ตอนรับน้องใหม่
น้องไผ่บ่ได้เอียง
ร้านบ่
ด้านไผ่เนาะแม่นบ่จัก
แม่นบ่วะน้อง
โรงงานแล้วต
น้องตัววะ น้องตัวนะเบาอย่างเป็นน้อง
บ่
นี่น้ำน้อง ไม่ใช่
<laughs> ตอนนับน้องไผ่เออ <laughs> เราเฮ็ดเสร็จเฮ้ย
โอ้พี่น้อง
บ่เหือค่ะ
มันจะมาสิออกนอก
กุ๊บ
โอ้
มา
ไปเห็นเขามึง
<laughs> มา
โอ้ ว่าไปมันคือคักเลย โอ้พี่จะพวก พี่จะคนกรุ๊ปงามๆโอ้เพิ่นหนักมาเพิ่นแดงเนาะเพิ่นเลยเอากรุ๊ปให้มาเล่น
เอมมี่กับอันน่ะเฮ็ด
โอ
ไปไล่ตีเพิ่ง้เสานี่
หักกรุ๊ปแห้งขนาด
หักหมา
เอ้ยหักมาแห้งขนาด
ไล่ตีเพิ่งว่าแล้วการกรุ๊ปข่อย
ผู้ใดมันกัดหา
เอมมี่สมซัก
เมื่อสอง
บ่ซองมัน
ตัวนี้หาของข่อยอันก้อนหมูนี่นี่ ก็ได้ใส่แล้วหักมาเฮ็ดจังได
หักมาแห้งเฮ้ยเอา กุ๊บมาให้มาเด็ด
ขาบเบิดแนวพับถวยจนสิบ่มีอะไรอยู่เฮือนนะ
จอนจะสิยืนได้ติ
ของกูนี่ก็ไว้นอกนี่เสียเบิด ท้องโตมัน
ผู้สาวนี่จะมันไปขับสปีนไทยแลนด์มาเฮือน
มันเอาไป บ่
ก็ย่าน
อยู่ในเฮือนนี่แหละ
เอมี่สิบ่ได้อยู่นำหาเด้เนาะเอมี่สิไปอยู่เฮือนน้องอันเด้เนาะ
ผูกมันได้เด้อเอาไปทางหา ท่านเจ้าบ่ผูกมันอีตนมันได้มันสิไปแดง
สิได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
แดนโดน ตำนะฮะ
แม่นแต่มันสิแล่นออกนอกเนาะ
แดนออกได้บ่ผูกหามามันบ่ทันจากควม
ไข่แมงดาวะนี่
ต้องผูก
ไข่ห้อย
ห้อยเซรี
<laughs>
เป็นหูจักอยู่
แม่น้องอันบ่จัก
แม่น้องอันบ่จักไข่หอยสุดี
บ่ได้เฮ็ดหน้าจักปีวะ
เราบ่ได้เฮ็ด
สาวปลายจ้ะ
20 กว่าปี
40
40 กว่าปีหูบ้
40 ปีบ่กับ
20 กว่าปี
า
ปาที่โท
ถึงขนาดเนาะ
ก็บ่แปลกดอกบ่จักไข่หอย
ไปกรุงเทพตั้งแต่
เราบ่ได้เฮ็ดหน้าบ่
เฮิงเลยเนาะ
ก็หลายปีอยู่เนาะ
ไปกรุงเทพตั้งแต
เป็น่สาวหูจักเป็นสาวหูจัก
แต่ 10 56บ่จัก
80 แต่จักปีได้เด่น
56ไปกรุงเทพ40 ปีแล้ว
ป้าจนอันจักปีวะ17แต่บ่16 17
อันเกิดพศ 49 16
16บ่
15 15 16 16
โอ้ ไปกรุงเทพ40 ปีบ่จะไป
30 กว่าแม่นบ่
30 ปลาย ป้ากระดักกระเดาะเนาะ
การที่ไปกับป้าเนาะ แสดงว่าบ่เคยโอ้ยขอยย่านจะมาอยู่บ้านบ่ได้อยู่
โอ้ยข่อยเคยเฮ็ดนาเด้อข่อยยังน้อยค่ะ
แม่แน่ตอนยังน้อย
ข่อย15 16ข่อยก็เฮ็ดแต่นาเด้อ
อยากไปอยู่บ้านจักแป๊บหนึงเดี๋ยวก็อยากไปกรุงเทพแหล้ว ท่านบ่เคยอยู่
ตั้งไหนเราก็เคยจะมาเด้อไอตอนนี้เนาะ
กะคันบ่มีแนวเฮ็ดกะสิได้ไปคือเก่าแหล้วคันหากินบ่เป็น
ฟังเบิ่ง
หากินมาเป็นเนาะ
อยู่เบิ่งก่อน
อยู่กันก่อนเนาะ
อยู่เบิ่งก่อน
ยามมาเซาะ
อยู่ไปนี่แหละ
อยู่กันก่อนจักปี2 ปีเนาะ
ผู้ โอ้ย
ประมาณสักปีนี่แหละยาก
4-5 เดือนแล้วก็อยากไปแหละแล้วมาอันนี้
เอามันก็ต้องลองเฮ็ดหน้าก่อนนะเฮ้ย
น้องอ้นก็ยังน้อยเนาะ
อืม โอนก็ยังน้อยๆหนึง ก็มันต้องลองเลยลองเฮ็ดหน้าก่อนแหละจักปี
เออลอง มีเลยนะให้หนึ่งหัวน่ะหัวเหือน
เป็นยังดอกแล้วน้องอันก็หาเลี้ยง
เดี๋ยว เออน้องอันแห้งเนาะ กูจักอยากได้อยากดีก็ขออีก เลี้ยงแม่ก็ได้แล้วน้องอัน
15 ปีมันหากัน
เอา
ใหญ่ใหญ่กว่านี้จ้ะ
15บ่อัน
56
15
15 16นี่แหละ ผู้พ้นมืดมาก บ่ช่วงอยากเกี่ยวเด้อค่ะ ช่วงอยากขึ้นพอได้หลาย
ขึ้นไปแล้วล่ะ
เออเออเจ้าอันนี้นี่
ไปหันแล้วมาแล้วเฮาก็
อันนี้เราก็เกี่ยวเป็นอยู่เด้อพ่อพี่น้องเลย
ไปเกี่ยวแม่ดับ
หักษาหน่อยหนึงเนาะ
โอ้ยมันค่าน้ำมันค่าน้ำ
ไป เกี่ยวเป็นเด้อ
ถ้านะเนาะ
บ่ทันเลยสปีด
เกี่ยวจะได้ยัง
บ่ทันเลยสปีด
ใช้เกี่ยวจากยังแม่นบ่
บ่อยู่
เออเกี่ยวบ่เป็น
แล้ว เกี่ยวไหมแน่นี่แหละ บ่เคยเกี่ยวตั้งแต่ เท่าไรปีละ
บ่ใช้เกี่ยวมึง
ก็ไปบ้านเฮ้มึงจับนำกู อยู่พูดจะกระเฮ็ดหน้าได้เนาะอยู่ว่าปีเนาะ
เฮ็ด ฮัลโหลเจ้ามึง
มึงเกี่ยวนี่ตีก็รับปี น้องเกี่ยวกูเบิ่ง
เข้าเขาได้เกี่ยวมึงฮะ
เอาลองติ
เกี่ยวกูให้เขากลัว
ลองได้บ่เอาเลยได้
ลองไหลเอาเลย ลองเขามันเขาเอาเลย บ้านนะคะไผ่บักขายเฟอมีบ่
บ่มีหรอก
อย่าเขา
ขั้นไปบันโคกกู
อยากกินเฟอเนาะ คือตะเกียวเขาไม่เมื่อย
เดี๋ยวจะไปซื้อให้เอาบ่ โทรบอกอันตี้ซื้อมาส่ง
กูว่ามีเงินได้ละ
เอาเงินได้ยินข่าวว่าอันนี้อยู่วัดนี่ สิมา
มีเงิน1,000แหละกูแม่กูก็แพงว่าไปใส่ไป
<laughs> ว่าอยากเพิ่มก็สิว่าอยากลงทุนบ่เฮ้ย
ลงอยู่ดอกถามซื่อๆ
เอาออกก่อนที่ปีหั่น
เขาเนาะ
เกี่ยวขึ้นมาดึง
มาแค่นี้นะอาปี
อะไรนะ
มาแถวไหนปี
ซ้ายข้างหลังนี่ มันบางอ่ะมันอยู่หู
กรุ๊บกับกรุ๊บงะ
สไลด์ซ้ายซ้ายแหละ
นี่บ่
เร็วเร็ว
ได้แล้ว
เร็วเร็ว <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เกี่ยวซาซาได้ผู้นี้ฮะ
ไปเอาแพะออกหรือว่าตอนนั้น
เดี๋ยวปักไว้ไว้นะ
เนี่ย ไป
ไปยังไปออกไป
บ่ขี้ขาน
กล้องเขากล้องน่ะกระลบ
ไป
ไปไม่ซุก
นี่ยัง
ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ยังเบื้องนี่
เบื้องไหน
ยังไปเอาแพะออกหันบ๊อบ
อันนี้ ให้บักซุกให้มันโอ้ยซุกเอ้ย
นี่นะ มึงหันบ๊อบไปโดดบ่แล้วใส่มึง จะไม่ใส่ติดใส่ต่อมันคลับเนาะเออเจ้า
เกี่ยวเกี่ยวอยู่ให้หนีนั่นแหละ
โนแม่นดอก
เชื่อสิบนะ
คือเนี่ยพ่อ
ขึ้นมันสิบ่มันสิเกี่ยวบ่แล้วมันสิมัดบ่ได้
บ๊อบไปเอาเพื่อออกมาสีเน่า
ไปบ้านนี้บ่พาเกี่ยวกับไปหาปีตัวใดมันนั่นนะ
เบิ่งอันนี้ก็เบิ่งอากาศก่อนติ
เบิ่งอากาศก่อนสุก
ตอนแรกเขาว่าพ้นหา10 60
ปู สิไปลงตะบายโมงหัว
หา10 60โอกาสตกนะ
ลงตอนไหนก็ลงนะแน่มันแห้ง
คืนได้9 โมงได้นี่
โอ้ตอนแรกบ่มีฝนเด้อ
ปูว่ามันดม
ตอนแรกบ่มีฝน
เป็นจังไดแม่น้องอัน
ตอน4 โมงหา
เมื่อยบ่จนน่าถอดกระโบก
เบิดเลยบ่ เอาว่าไป
เป็นยังสิบ่มี
บ๊อบไปเอาแพะออกไป มันสิอับมันสิเน่า มันเปียกนี่
เมื่อย
จริงๆคันเดียวบ่อนนี้มันก็ดีได้เพราะว่าใกล้
นี่แดงก่อน
เราก็จะได้เอาให้นั่นให้นี่
สองให้แล้วก็ขึ้น เอาไป แปะออกก่อน
หน้ากูคือดำแท้ปะ อยู่ไปไหน
เอาแพ้ก่อน
ไปเอาแพะออกจากเขา
เกี่ยวเขายังน้ำ
เอาเขามาผีน้ำเด้อบ่แพ้หาเอาเขามาไว้โหลด
โล เขียนงัวเลยเด้อ
เดี๋ยวบ่คือขึ้น
ขึ้น
โลไปเกี่ยหญ้าให้งัวปะคันสิขึ้นเกี่ยวเขาปะ เอางัวตัวนี้หิเด้มันบ่มีหญ้าอีต้นมัน
เอาขึ้นบ่ได้ไปไปขึ้น ก็ย่างมันแหละ
แต่ว่าเด็ดเลยบ่จ้ะ
มื้อหน้าจังเกี่ยวมัน
แดดก็มาลุยมัดให้มาได้กับเมียแล้วก็จังว่าผู้อื่น
ไปหาตากเขาไปยังเหมือง
เขาในกองค่ะบ่
บ่น่าตัวน่ะกองเขามันลง
ตอนนี้พอน่ะให้ดูก็ไป
กองมันดบได้หามัน
ไป
ปฏิ
ไปเคลียร์มัน
มันปะ
ปะ
มันสิออกดอก
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
แต่มาทำอะไร
มาเล่นกับดิว
โอ้โหตีกันไหม
ไม่ตี
ทำไมไม่ตีกัน
สวัสดี
สบายด
พี่บ๊อบเมื่อกี้ดิวนี่มาถ่ายเต็ม
ี อะไร ทำไมแต่ไม่อยากให้ถ่ายเหรอ ทำไม
ก็แค่ละ แค่
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นตากเกี่ยวข้าวเนาะพอพี่น้อง ได้แล้วพี่
นั่นแค่ แล้วก็เขียนว่าจิ๊ก
ป้าจะใช้เกี่ยว
มาจิ๊ก
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊อบบี้เนาะครั้งแรกที่บ๊อบบี้โดนเติบบ๊อบบี้บ่ได้จับกล้องเองเนาะ มีแต่น้องอันถ่ายเมื่อยบ๊อบบี้
อาจารย์
ในกล่องค่ะงามๆนะเด้อ
ในกล่องคนงาม
ตัวจริงเลยตัวจริงกะ
ปีมันเห็นสิบ่จ้ะ
ตัวจริงกะนี่คือกันแต่ว่า
บ่งามเท่าในกล่องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อพี่น้องบ๊ายบาย
ได้ไม่อยู่